คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่องช่วยหายใจ จัดทำโดยทีมงาน ICU โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน ขั้นตอนการใช้งานเครื่องช่วยหายใจฉบับย่อ หนึ่ง เสียบสายไฟ เอ ซี และสายออกซิเจน จากนั้นกดปุ่ม On Off ด้านข้างเพื่อเปิดเครื่อง สอง เลือกหน้าเริ่มต้นการใช้งาน เลือก Patient Type เลือก Therapy Type เลือก Circuit Check เพื่อตรวจสอบสายเครื่องช่วยหายใจ สาม ตั้งค่าโหมดการใช้งาน สาม ประเภท สี่ ตั้งค่าสัญญาณเตือน ห้า กด Start Ventilation เพื่อเริ่มต้นการใช้เครื่อง